สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย GooDnews นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆ มีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับโดยการกดติดตาม วันนี้ผมยืนอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์เสมาจำกัดนะครับ เพื่อที่จะ มาร่วมในพิธีวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์เสมาหนองคายจำกัด อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดงานรำลึก หนึ่งร้อยห้า ปี วันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแทนธงชัยเทียมทนง ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรท่าบ่อจำกัด ในนามคณะกรรมการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี คณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ เป็นวันที่ชาวสหกรณ์น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ที่ทรงริเริ่มทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยห้า ปี และทรงส่งเสริมให้มีการแพร่ขยายอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์อย่างกว้างขวางทั่วประเทศ อย่างประโยชน์ให้แก่เกษตรกร และสมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดหนองคายนะครับ ในส่วนของจังหวัดหนองคาย มีสหกรณ์ทั้งหมด ห้า ประเภท ประกอบไปด้วย สหกรณ์การเกษตรจำนวน หกสิบ สหกรณ์ จำนวนสมาชิก หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย สหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน ห้า สหกรณ์ จำนวนสมาชิก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย สหกรณ์เครดิตยูเนียน จำนวน สี่ สหกรณ์ จำนวนสมาชิก สามพันยี่สิบสี่ ราย สหกรณ์ร้านค้าจำนวน สี่ สหกรณ์ จำนวนสมาชิก หกร้อยหกสิบ ราย และสหกรณ์บริการจำนวน หนึ่ง สหกรณ์ จำนวนสมาชิก เก้าสิบ ราย รวมจำนวนสหกรณ์ เจ็ดสิบสี่ สหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสาม ราย ปริมาณธุรกิจสหกรณ์ภาคเกษตร หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ปริมาณธุรกิจสหกรณ์นอกภาคเกษตร เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท รวมปริมาณธุรกิจทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
นะครับ
มีมีสี่สิบเจ็ดคนตั้งแต่
<laughs>
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง
ลำดับถัดไป เป็นสหกรณ์การเกษตรสังคมจำกัด
YouTube Channel นะครับ แล้วก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาการนำเสนอข่าวนะครับ ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ